สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑาทิพย์ ชัยแก้ว ห้อง AC 6606 รหัสนิสิต 66010910486 เลขที่ 44 วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง สรุปเส้นทางและกลยุทธ์ของ POP MART ทำไมถึงขายดีแม้จะมีของเล่นกล่องสุ่มเต็มตลาด POP MART ร้านขายของเล่นกล่องสุ่มที่ฮิตและเป็นที่พูดถึงกัน จนแม้แต่คนที่ไม่เคยสนใจเรื่องของอาร์ตทอยมาก่อน ก็ยังเริ่มหันมาสะสมของเล่นประเภทนี้กันมากขึ้น ทั้งนี้ด้วยความสำเร็จของ POP MART ที่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า จึงไม่แปลกเลยที่หลายแบรนด์จะเริ่มนำโมเดลขายของเล่นกล่องสุ่ม มาปรับใช้กับธุรกิจของตัวเอง แต่ถึงอย่างนั้นความนิยมของ POP MART ก็ไม่ได้ลดลงเลย แม้จะมีคู่แข่งเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆก็ตาม แล้ว POP MART ทำอย่างไรให้สามารถเป็นแบรนด์แรก ๆ ที่คนคิดถึง เมื่ออยากซื้อกล่องสุ่มได้ POP MART ก่อตั้งในปี 2010 โดยคุณหวางหนิง เป็นร้านขายสินค้าไลฟ์สไตล์แนว pop culture สำหรับกลุ่มวัยรุ่น ในปี 2014 ที่ร้านเริ่มประสบปัญหาเกี่ยวกับการบริหารจัดการสินค้าคงคลัง จากการวางขายสินค้าที่หลากหลายชนิดเกินไป POP MART จึงแก้เกมด้วยการปรับลดประเภทสินค้าลง ให้เหลือแค่ของเล่นอาร์ตทอย และเพื่อสร้างความแตกต่าง คุณหวังหนิงจึงได้ปิ๊งไอเดีย โดยนำความรู้สึกตอนเล่นตู้กาชาปองที่ญี่ปุ่น มารวมใส่เกิดเป็นของเล่นกล่องสุ่ม ที่คนซื้อจะไม่มีทางรู้เลยว่ากำลังจ่ายเงินซื้อของเล่นตัวไหนอยู่ โดยจุดเด่นของสินค้าจาก POP MART จะเป็นการนำอาร์ตทอยที่ส่วนใหญ่แล้วจะมีราคาสูง จนเข้าถึงได้ยาก มาย่อส่วนลงและขายแบบกล่องสุ่ม ในราคาที่หลายคนเข้าถึงได้ ในแต่ละคอลเลกชันจะมีอาร์ตทอย 12 ตัว และ Secret พอเป็นการขายแบบกล่องสุ่ม ที่แต่ละคอลเลกชันจะมีตัวละครมากถึง 12 ตัว แถมยังมีตัว Secret ที่เปรียบเสมือนรางวัลใหญ่ มันจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่จะเกิดการซื้อขายแลกเปลี่ยนของเล่นกันเอง ระหว่างลูกค้า จนเกิดเป็น community ขนาดย่อมๆ และสร้างกระแสการแชร์ต่อแบบปากต่อปากขึ้นมา อีกเรื่องที่ POP MART ทำได้ดี และหลายคนอาจมองข้ามไป นั่นก็คือ หน้าร้าน เห็นได้จาก POP MART แต่ละสาขาจะไปอยู่ในจุดสำคัญของเมือง และยังตกแต่งได้อย่างสวยงาม ส่วนของภายในร้านก็มีการตกแต่งและมีการปรับความสูงของชั้นวางสินค้า ให้พอดีสายตา ซึ่งทั้งหมดจะช่วยโฆษณาให้ตัวแบรนด์ และช่วยเพิ่มมูลค่าให้กล่องสุ่มของ POP MART ดูน่าสะสมมากขึ้นไปอีก เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยสำหรับแบรนด์ที่ขายของเล่น ซึ่งมีอายุแบรนด์เพียง 13 ปี และขายสินค้าที่ใครหลายคนอาจเคยคิดว่าเป็นของสำหรับเด็กเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงไม่ว่าใครจะเด็กหรือผู้ใหญ่ก็สามารถหลงเข้าไปเป็นลูกค้าของ POP MART ได้ทั้งสิ้น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ